สาวนางน้อยผู้เซไทยแดง
ทุกคนได้หน้าที่เป็นของเจ้าของ ข้อยก็คือเดียว หน้าที่ของข้อย คือเฮ็ดให้ข้อยออกจากหมู่บ้านนี้มิได้
ฮะ ลืมนะ แม่นนิดอยู่บ่
อ๋อป้าเวียงสวัสดีค่
จ้า
จนมาฮอดมื้อนี้
ะ
กลับมาแต่เมืองมุกดาหารเมื่อเลย
ข้อยได้พบกับเจด
ค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
ผู้หล่อๆนะมันเจ็ดอยู่บ่ฮึ
คนที่เฮ็ดให้ชีวิตของข้อย
จ้า ลูกชายนั่นแหละค่
ได้ความสุขขึ้น
โอ้เป็น
ะ
มาอีกเทื่อหนึ่ง
ตาฮักแท้เนาะ
ค่ะ พอดีเจดเพิ่งเรียนจบค่ะ ก็เลยว่าจะพามาอยู่บ้านเราก่อนค่อยไปทำงานค่ะ
เพราะฉะนั้นกะป้ากลับก่อนเด้อแล้วยังคุยเดี๋ยวไม่เนาะ
ค่ะ ขอบคุณที่ยังจำหนูได้นะคะ
จ้า
ไปเอาของในนั้นให้หน่อย
บ่พันเอ้ยน่ามาเบิ่งลูกเขิงทุ่งเขิงพายตัวนั้นมันครบอยู่บ่นี่
จ้าป้าป้าเอาน้ำมาเถอะ
เออเออครบเจอหลายๆ เอออันป้าพบกับเจดนะเพิ่นน่ะเยอะมาน่ะเป็นตาฮักเนาะ
โอ้ยป้าเอ๋ยเพิ่นกลับไปอยู่ในเมืองตั้งหึงเฮาผัดอยู่ทอเนื้อบ้านเฮาเลยหูจักนำเขา
คือเห็นข้าวตะกี้นะ อยู่น้ำเดี่ยวบ้านเฮานี่นะมันดินน้ำตู่นะเนาะ
เออป้าเวียงครับ
อ้าวเว้าทันได้ขาดคำพัด มาล่ะฮะนี่
อันนี้ครับ คือแม่เอาของฝากมาให้ครับ
โอ้ขอบเจอหลายๆเด้อล่ะอุ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะป้ามีเคยกินจักคือ อันคุยกับโบพันไปก่อนเด้อป้าเอาของไปเก็บก่อน
ลองชิม ทำอะไรอะ
จัดเครื่องค่ายอะไปเอาเหยาผู้ป่วยมื้อแลง
เหรอ แล้ว โบผันสบายดีไหม
กะสำบายดีตามประสาน่ะล่ะยามได้ผู้เจ็บผู้เป็นก็ไปเหยาเอาเขา
โบผันไม่อยากออกไปเที่ยวข้างนอกหมู่บ้านเหมือนวัยรุ่นคนอื่นบ้างเหรอ
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าโบพันเป็นหมอเหยาไงต้องรักษาชาวบ้านยามได้ผู้เจ็บผู้เป็น
เอางี้ไหม เดี๋ยวเจดพาไปเอง ไปไหม
มันละดีบ่คันป้าเวงหูจักนี่นะเป็นเรื่องใหญ่เลยเด้
ป้าเวียงแกไม่รู้หรอก รับรองนะ ถ้าไปกับเจดปลอดภัยแน่นอน
เจดได้เอ็ดเฮอหัวเจอของข้อยเต้นแฮงอีเทื่อหนึ่ง
ไอ้แคนฝากเบิ่งป้าเวงนำแน่เด้อจ้า
บัวผัน
เอาเจดมาต่อเลย
ปะพร้อมยัง
พร้อมปะเหรอ
ไปเที่ยวกัน
มันละดีบ่บัวพันก็อย่าไปเลยแต่ว่าย่านป้าเวงหูจัก
ขออะไรอ่ะ
มีบ่
ขออะไรบอกหน่อย
มีบ่
บอกหน่อยดิ
คันบ่แล้วละแม่นการขอพร
แอบบอกก็ได้ ไม่รู้หรอก
มีได้
ในช่วงเวลานั้น เจดได้เอ็ดให้ข้อยรู้สึกว่าข้อยเป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุดในโลก
มองงี้งามเงาะเจดอยู่บ้านเฮาคือไม่ได้แบบนี้ให้เห็นเลย
อืม สวยนะ
ขอบเจอเด้อที่พามาเที่ยว
ข้อยก็ได้แต่หวังว่าสักมื้อหนึ่งข้อยละได้อยู่นำเจดไปตลอด
เจด
หืม
ผู้หญิงคนนั้นงามเนาะแต่งหน้าแต่งตาก็ซับซับ
บัวผันอยากแต่งเหรอ เอางี้ไหม เดี๋ยวเจดแต่งให้
ก็อย่าแต่งอยู่คันได้เสื้อกับเสื้อผ้างามๆนะคือละไปแต่เบิ่งเนาะ
ไม่ต้องแต่งหรอก ธรรมชาตินี่แหละ ดีที่สุดละ ถึงแล้ว มา
ป้าเจดสูงเด้บ่พันมีกล้าหึ่นเด้อยาน
ขึ้นเถอะ
นี่บ่พันยาน
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันสูงบ่พันมีหึ่น
ขึ้นเถอะ
มันสูงบ่พันยาน
ขึ้นเถอะ
มันสูง
ไปดูร้านไหนอีกไหม
จากเบิ่งก่อน
นี่ยังมีอีกเพียบเลยนะเนี่ย
อุ้ยเจด เสื้อร้านนี้งามเนาะ ถ้าโบพันได้เสื้อคือละซับ
อืม อันนี้เท่าไหร่เหรอครับ
อุ๊ย
ร้อยห้าเก้า บัวผันเอาไหม เดี๋ยวเจดซื้อให้
อุ้ยโบพันเอามีได้ดอกถ้าป้าเวงหูจักนะเพิ่นด่าแน่ๆเลยมีเอาดอก
แต่บางเทื่อ ข้อยก็อยากรู้จักคือเดียว ว่าเจด ละคิดคือข้อยคิดอยู่บ่
รอด้วยดิ แล้ววันนี้อ่ะบัวผันชอบไหม
มักแฮง คันได้มาอยู่เนี่ยคือละดีเนาะ
เหนื่อยยังไง
เมยล่ะ
งั้น เราไปกินหมูกระทะริมโขงกันไหม
อืม โบพันต้องเมื่อไปเอ็ดเวเฮอป้าเวงอยู่แต่เฮินคันป้าเวงหูจักว่าโบพันไปเอ็ดเวน่ะป้าเวงเพิ่นว้าแน่ๆเลย
งั้น เป็นวันหลังก็ได้เนาะ
อืม
แต่แล้ว ข้อยก็คิดผิด เพราะเจด มีได้ความคิด แบบเดียวกับข้อยเลย
มามา บัวผันกำลังอยากป้าแก้วอยู่ป้าแก้วอยู่
ป้าแก้วเป็นอะไรอะ
เพิ่นไปตัดไม้เนี่ยมีได้เวาะผีปู่ผีหยา บัวผันกำลังสื่อสารกับผีปู่ผีหยาขอขมาเพิ่นอยู่
ครับ
โอ้ยมันจะได้อยู่กับหมอเอ้ย เอ้ยน้าก็ได้แล้ว เออได้อยู่ป้าไปเหยาเพ้อ
ยาวเฮิรนแถวคืนนี้นะ
อืม
กันจะมีบางแล้วเรื่องที่ตูมาซอยเด้ฉันประกันได้ไป
เออได้ป้าได้
เออป้าโรงแรมครับทำไมไม่พายายแก้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ
จ๋า โอ้มีไปดอเจ็ดเหยานี่ก็ดีละบ่แต่โบราณโบราณน่ะผ้าเอ็ดน่ะนี่เอ็ดแล้วก็หายเจ็บหายไข้ได้
คืออันนี้มันไข้หวัดนะครับ ถ้าไม่งั้นยายแก้วอาจจะช็อกได้นะครับ
โอ้ยเจ๊ตัวมีเชื้อน่ะตัวมีต้องมาเว้าดอกป้าหูจักกูได้ว่าตัวผ้าโบพันไปเที่ยวนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าโบพันไปน้ำตูนะได้ความขึ้นสมัยใหม่มานะมันละเอสเฮหมู่บ้านป้าน่ะจี๊บหายได้เจดเอ้ยเจด การสื่อสารโบพันกับผีนะมันละเสริมลงละเอสเฮโบพันน่ะรักษาคนโบเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจด
คือ
เออแม่นแม่เจ็ดออกออกจาก
เอ้ยป้าน่ะจะหายเด้
คือ
บ้านไป
ไป
มัน
เลย
เลย
ไม่ใช่ครับ
ในเมื่อเว้าไม่รู้เรื่องกับเจดกับไปจะโบพันเลยมีต้องติดต่อหลานป้าอีดอกไป ไปเลยไปเลย
ป้าครับมัน
เจดถึงได้กล้าเอ็ด ในสิ่งที่ซุมเรา ยอมรับมิได้
บัวพัน บัวพัน
เอาสิ เอ็ดเผลอดึกๆดื่นๆนะป้าเวงก็ได้ยินแล้ว
ตู้เย็นต้องหลับไปแล้วไม่ได้ยินหรอก
มาให้เผลอ
วันนี้เจจะพาบัวผันไปกินหมูกระทะที่บึงโขงไปไหม
แต่อาจจะเป็นเพราะความรักที่เฮ็ดให้ข้อยเผลอทำผิดในหน้าที่ของเจ้าของ
เนี่ยเขาเรียกว่าหมูกระทะบัวผันเคยกินไหม
นิดนิดรับแล้วบ่นิด นิดรับแล้วบ่ ตื่นมาเดี๋ยวนี้ได้เหลืองเว้านี่
ค่ะป้ามีอะไรคะ
บัวพันธุ์มีเคยกินดอกบัวพันธุ์เคยเห็นแต่คนในบ้านกินแต่บัวพันธุ์มีกล้ากิน
ทำไมอ่ะ
กับป้าเวงบอกว่าหมูกระทะเป็นของกินคนในเมืองถ้ากินแล้วเอเธอร์ผีปู่ผีย่ามาปกปักรักษา เอเธอร์บัวพันธุ์รักษาชาวบ้านมีได้
เหรอ ลองกินดูก่อน
เจ็ดไปซิเลอร์เดี๋ยวนี้นั่น
หนูก็ไม่รู้ค่ะ
โบพันก็มีเห็นมันไปนั่นเด็กก็เจ็ดบ่โทรศัพท์เพอเจ็ดเดี๋ยวนี้ป้าต้องการเว้านำเจ็ด
อ๋ออ๋อได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะ ฮัลโหลครับแม่
โบพันอยู่น้ำโตบ่เดี๋ยวนี้นะ
ฟังผมก่อนนะครับ คือว่า
พาโบพันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ป้าเวง เจ็ดบัวพันธุ์ละเมอเฮิรนเดี๋ยวนี้
บัวผัน
บัวพันธุ์ละเมอไปหาป้าเวง
อย่าเพิ่งไปดิอยู่ด้วยกันก่อน
บัวพันธุ์ละเมอไปหาป้าเวง
บัวผันฟังก่อนดิ บัวผัน บัวผันฟังเจดนะ
ไม่บัวพันธุ์ละเมอเฮิรน
บัวผัน บัวผันฟังก่อนคือเจดชอบบัวผันอ่ะ เป็นแฟนกันนะ
และข้อยก็ต้องเลือก
ถ้าเราเป็นแฟนกันนะ เราอยู่ที่ด้วยกัน
ระหว่างหน้าที่กับความรัก
เราจะไปที่เราอยากไป บัวผันอยากไปไหนเจดจะพาไปหมดเลย
มีได้ดอเจดบัวพันธุ์เป็นหมอเหยาบัวพันธุ์มีหน้าที่ดูแลรักษาชาวบ้านบัวพันธุ์ที่ชาวบ้านมีได้
ไม่ต้องไปทำแล้วไอ้พิธีบ้าบออะไรนั่นน่ะ
เจดเคยไว้สนี่บัวพันธุ์เป็นหมอเหยาเด้บัวพันธุ์มีหน้าที่รักษาชาวบ้าน ชาวบ้านที่เขามีได้เงินไปรักษาดีชาวบ้านที่เขาซัดทานในหมอเหยา บัวพันธุ์เลิกทีมเขาได้
เขาป่วยก็ให้เขาไปหาหมอดิ
หันเจดว่าทางนี้เจดจะมีต้องมายุ่งกับบัวพันธุ์
ข้อยเลือกหน้าที่หลายกว่าความสุขของข้อยเอ ง
มาขอเพิ่งพาอาศัยหมอเด้
เพราะข้อยคือความหวัง
อ
คือจิตวิญญาณ
ขอเพิ่นผู้ มารักสมรักษามาเดามาปัดมาเป่าผีหายออกเมิดแล้วก็
ของชาวภูไท ถ้าซุมเจ้าเป็นข้อย ซุมเจ้าสิเลือกแบบเลอ